สวัสดีครับวันนี้ผม Montri Garden นะครับจะมาสอนเทคนิควิธีการฝากท้องมะม่วงนะครับ การฝากท้องคือการที่ทำให้มะม่วงเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์การติดลูกที่ไวขึ้นจากเดิมที่เราเคยเสียบ1ครั้งนะครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีกว่าจะติดลูก แต่ถ้าเป็นการฝากท้องคือสามารถติดได้ภายในปีนี้เลยนะครับขั้นตอนแรกคือเราต้องเลือกยอดของ ต้นตอ ยอดพันธุ์ดีนะครับที่มันมีการติดลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับอันนี้ครูมาดูมะม่วงฟอร์จูนนะครับก็เลือกกิ่งนี้เลยนะก็เป็นกิ่งนี้นะครับนี่ เพราะครูเห็นว่าปีที่แล้วมันมีการ ติดลูกนะครับอยู่ใกล้ๆสังเกตดูนะครับมันจะมีช่อที่อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นยอดที่ติดลูกแล้วจะมีตาที่แตกอยู่ด้านข้างเนี่ยพร้อมที่จะแตกตาใหม่นะครับ ขั้นตอนที่2นะครับเราเลือกต้นแม่ที่ปีที่แล้วติดลูกแล้วนะครับก็เลือกเป็นอันนี้เป็นมะม่วงเรนโบว์นะครับครูจะเสียบช่วงประมาณตรงนี้ นะเด็ดใบนะครับยอดพันธุ์ดีออกให้หมดเลยนะ นี่เลยนะครับ เปิดให้ได้ลักษณะ เทียบยอดกับ ต่อครับประมาณนี้ ผ่าบางๆหรือผ่าให้ลึกถึงเนื้อในก็ได้นะครับแล้วแต่เรา ยังไงก็ติดนะครับติดหมดเลย นี่ถ้าลอกออกแบบนี้คือ เปอร์เซ็นต์การติดเกือบ 100% นะครับ ไม่ออกนะ เดี๋ยวครูตัดตรงนี้นะครับเวลากิ่งมันทับมามันจะดันให้กิ่งมันขยายออกนะจะเสียบฝั่งนี้แล้วก็เฉือน แผลของยอดพันธุ์ดีนะครับ แบบนี้แล้วก็เฉือนเก็บ ไม่ต้องให้มันเท่ากันนะครับทั้งสองด้าน ลักษณะแบบนี้ นะครับจากนั้นก็ใส่เข้าไป ใช้เทปพันนะครับปกติเราใช้นิ้วเดียวนะครับอันนี้เป็น2นิ้วนะ เพราะว่ามันจะได้พันแล้วก็ แนบสนิทได้ค่อนข้างไวนะครับฉะนั้นถ้าใครไม่มี2นิ้วก็ใช้นิ้วเดียวก็ได้นะครับ กูจะรัดตรงนี้ให้มันแน่นๆหน่อย นะครับ พันตรงนี้ให้มันแน่นๆนะ ครับต้องการให้มัน แน่นมากๆเลยนะครับเพื่อให้เวลา เนื้อเยื่อกับแผลมันแนบกันสนิทพอดีนะครับ นี่ก็เก็บ เสร็จแล้วก็พันทับอีกรอบนึงนะครับอันนี้ก็ พันขึ้นไปด้านบนนะครับสังเกตดูว่า ครูจะพันแค่รอบเดียวนะครับเพราะว่าถ้าพันรอบเดียวอ่ะมันจะทำให้เวลา ยอดที่แตกขึ้นมามันสามารถดันทะลุเทปของเราได้เลยนะครับอันนี้คือพันมิด ไม่เว้นนะครับ แล้วก็ป้องกันนะครับ เวลาน้ำมันจะเข้านะครับอันนี้ โอเคแล้วก็เด็ดไปนะครับ ที่มันจะไม่โดนแสงแดดออกให้หมด แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการฝากท้องเรียบร้อยนะครับทำในช่วงเดือน พฤศจิกายนนี่เลยนะครับ ก็คือใครมียอดก็คือเสียบได้เลยนะครับ ก็จะทำให้มีเปอร์เซ็นต์การติดมากขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นภาพทางบ้านนะครับ ที่เขาได้เสียบติดแล้วนะครับ ก็เป็นอันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ก็ติดแล้วเหมือนกันก็ใช้หลักการเหมือนกันนี่เลยนะครับ โอเคใครเสียบตรงนี้เสร็จนะครับอยากจะเพิ่มเสียบอีกตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เสียบเพิ่มอีก 2-3 ยอดก็ได้นะครับ สรุปนะครับก็คือ 1 เลือกยอดพันธุ์ดีนะครับ ที่มีการติด ลูกแล้วในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ 2 ติดช่อดอกแล้วนะครับ ก็คือ 2 เลือกต้นแม่ที่มีขนาด ต้นเนี่ยติดลูกแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือเสียบลักษณะของกลางๆต้นอย่างนี้นี่แหละ ตรงนี้ก็เสียบได้ ตรงนี้ก็เสียบได้นะครับ ฉะนั้นก็จะทำให้มีเปอร์เซ็นต์การติดลูกได้ไวมากขึ้นนะครับ โอเค นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครูด้วย เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ